นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณแม่อัมพรนะคะ ตัวเลขของคุณแม่เข้ามาแล้วนะคะ 12 งวดเนาะ 12 งวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่ 13 นะคะ ตามสูตรนะคะจะเป็นสูตรคิดคำนวณนะคะท่านผู้ชมคุณแม่เป็นคนชอบตัวเลขมากนะคะ ก็ถ้าว่างจะทำตัวเลขนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ในห้องพิเศษได้พี่น้อง คุณแม่เพิ่นจะคิดคำนวณเองนะคะ สูตรทุกตัวคุณแม่เป็นคน ทำเองคิดเองนะคะ แต่ละงวดคุณแม่บอกว่าจะให้
305
แต่ละงวดจะให้ประมาณ2 หาง เลขบน2 หางแล้วก็เลขล่าง2 หางนะคะ
แม่นี่ละเบอร์นี่ละ
นี่บอก
เบอร์นี่ละ เบอร์นี่ครับลูกพี่
ครับครับครับ
วันนี้มากับบ่าวแอมเลาะทงบ่าวแอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ตังสวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่งคุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเนาะคุณแม่อัมพรเนาะค่ะเนาะว่าจะได้ก็แม่ เอายังไงนี่
เบอร์โทร
โอ้เบอร์โทรแม่บ่
ครับครับเดี๋ยวผมสิจดสวัสดีครับคุณแม่
แล้วเข้าไป
ครับครับเดี๋ยวผมจดเบอร์โทรคุณแม่
เป็นเบอร์ของลูกนะ
อ๋อจ้าแม่ เดี๋ยวจะ save ไว้อยู่ดอกจ้าแม่เนาะ
ครับเดี๋ยวผมถ่ายเอาสิครับ ถ่ายเบอร์โทรคุณแม่เลยมาหาแต่จดยากนะครับถ่ายไปปั๊บเลย
คุณแม่เป็นยังไง เว้าสู่ FC ฟังมาใหม่เนี่ยเพิ่นมาใหม่เด้
จ้า
เพิ่นว่าเป็นยังไงแม่ไปหาหมอมาแล้วสำบายดีบ่
เออดีขึ้นอยู่
บ่อีแม่เป็นหยัง
กินเหล้าแม่พาหมอแม่ก็เช่าแล้วบัด
กินหยังก็
ก่อนกินเหล้าอยู่
อ๋อ ธรรมดาแล้ว
มานี่บ่แท้แล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
ครับ
หมายความว่าเฮากะ
ได้อยู่
ครับ
กินให้มันกระจุ่มกระช่วยซื่อๆเนาะแม่เนาะนะคะ
คุณแม่อารมณ์ดีเลย
คุณแม่เพิ่น
แจ่มใส
แม่นแม่นแล้วคุณแม่อารมณ์ดีนะคะ ตัวเลขพี่น้อง บ่แอม
แต่มั่นใจตัวใดก็ครับ
ค่ะ
ได้สองชุดนี่952กับ131เนี่ย
แล้วแม่คือไอ้โรคผมให้ก็ได้
ให้แม่วงกลมให้เลย
ตัวเลขได้มาแล้วพี่น้อง
เอาแม่ปากกาสีแดงๆวงกลมเลย
ได้มาแล้วตัวเลขพี่น้อง
นี่คุณแม่วง
สวัสดีครับ FC ผมอยู่ที่ บ้านแม่อัมพร
คุณแม่อัมพรวงกลมให้
งวดนี้เป็นงวดที่
952
57
งวดนี้เป็นงวดที่13ครับ FC
โชว์
นั่นล่ะ
ขอบคุณหลายๆแม่
แต่เหล็กแม่มันลดแต้มนึงก็เราไม่ว่าที่วัดอยู่ลดไหนตัวไหนก็บ่ฮู้หรอก
สวัสดีครับ
เพราะว่ามันลด
เมื่อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทาง
งวดที่แล้วมันลด งวดนี้มันอาจ
46เนาะ
มันอาจจะลดก็ได้
งวดนี้งวดที่13ครับ
แต่ก็มั่นใจคือกัน
แต่ว่าแม่ว่าบ่ลดเลยล่ะก็ตั้มได้แม่เขาแม่ฝันมาได้ของ
ครับ
คือบ่ดูล่ะ
งวดนี้
ตรงๆเลย ครับ
ว่าโตเต็งเลยแต่
ตัวเลข
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าจะเลขเก่าเนี่ยมันจะเป็นเลขหกแม่
อาจจะเป็น 6
57
52
แล้วก็
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเก้ามันตีลังกา
ครับ
ค่ะ
35ครับ
โอ้ยแม่เกือบลืมเขียนเลขเต่าให้น้ำนะ
นี่
มีเลขเต่าพร้อม
952 131 57 และ 35 นะคะ เป็นตัวเลขของแม่
บางมือออกไก่มือออกเนาะคนไปหน้าได้เต่ามาสั่งอันในโลนึงแม่ก็ถือ30 บาทไปสั่งว่าได้โลนึงแม่ก็เป็นหนึ่งเต่าสี่ขาแม่ก็เจอทีหนึ่งเด้
โอ้ 4114 แม่ก็ถืออีก
มัน
หันในเต่าเนาะ
เขาเห็นว่ามันมีอยู่29เขาสิเขียนเลขเต่าลง29
อืม
เราเขียนให้พวกคนจังสั่นล่ะแล้วถือว่าบอกผิดอีก
เมื่อนี้เบาแอมเราตรง
ได้มาจากที่ไหนครับ29นี่เด็กเต่า
คือว่าเขาเห็นในโตเต่า
โอ้เห็นในโตเต่าเลย
คนเห็นแต่แม่บ่เห็น
อ๋อ งวดที่ก่อนก็ได้จากเลขเต่า งวดนี้ก็สิเอาเลขเต่าฝาก FC อีก
เอาใส่น้ำอีก
โตได้ก็แม่
29
29
เต่าครับ
เลขเต่า29ค่ะ
เป็นตัวไหนครับ
29เนาะแม่เนาะ งวดที่แล้ว 41บ่แม่
บ่ตีเอาแตะหนอนตีเอาน้ำโตมันเลย
งวดนี้ ตีเอาน้ำโตมันเลย
ว่าเต่าสี่ขา
ครับ เต่าสี่
แม่ก็ได้ 30 บาทแต่แม่
ตีเอา 41 งวดนี้
ตั้งน้ำหนักเลยโลนึง
แม่
ก็เลยตีเป็น41ก็ได้ตรง
ก่อนจะปล่อยเขาเห็นตัวเลขพวกเขาเห็น29
เห็นตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อนะคะท่านผู้ชม
29เห็นจากตัวเต่าเลยบ่แม่
แม่นแม่พวกเขาเห็น
เห็นในตัวเต่าเลยนะครับเลข29
เต่าไม่ได้ใช้ครับคุณแม่
มันเอามาแต่หน้า
เก็บได้ทั้งทาง
แม่
งวดก่อน41ตรงๆเลยงวดที่เห็น3ตัวบ่ครับคุณแม่
นี่เพิ่นเห็นตัวสี่หล่อนสีเขียนนี่
เลขเต่าค่ะมาแต่หน้าเนาะงวด
ตัวไหนครับคุณแม่เห็นตัวไหนครับ
29พ่อนะ
เห็น29
งวดนี้เห็น29
เห็น 29เห็นอยู่ในหน้าเอิกมันบ่ครับ
29
ตัวนี้แต่ดากดากมันน่ะ
แถวดากเต่า
น้องมันก็ขัวแล้วนะ
โอ้
เต่าเทา
แม่นเต้าเถา
เต่าเทา
ลายมันสิชัดเนาะแม่เนาะเปิ้นอายุหลายปีเนาะ
แม่
ก็เลยจะชัดเจนนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
พวกคนมาขอเบิ่งได้เพิ่นเห็นแต่แม่ยังบ่เห็นได้
บ่
แม่ตีแต่ว่าไม่สั่งในโลนึงก็ว่าหนึ่งกับหนึ่งแต่ว่าทีขากตีเอาสีหนึ่งแม่ก็ถือ
อีแม่ตีเต่า
เต่าตัวหนึง
ตีเอา
สี่ขา
สร้างได้โลหนึง
แม่จะได้ถือ30 บาทแล้วหันมันที่พันไป
ป้าดคุณแม่คือมีเส้นพี่น้อง
ทีนี้ งวดนี้งวดประจำที่16เนี่ยเห็นอยู่นี่
นี่ล่ะนี่ผู้เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะ
เห็นอยู่ในดากเต่าว่าซั่น
อยู่นี่ดากเต่าค่ะ
29ตัวเดียว
เขาเห็น
ค่ะ
ในดากเต่า
สามตัวบ่เห็นบ่ครับ
บ่แต่ว่าเขาตีก็เหลือที่แม่อันเขียนสามตัวแล้วก็อันชื่อกันเนาะเห็นบ่
ค่ะ ของเลข
ก็ 52
แม่
952
952เลข
เขาอยู่ตรงนี้นะครับ
คุณแม่
โชว์ FC ไหม
โซ่โซ่ก่อนครับ
เอาตัวนั้นก็ได้ครับแม่
เอาตัวนั้นเอาตัวนี้อ่ะ
เลขคำนวณนี่เขามา12งวดเนาะครับเนาะ
เออ
เขามา12งวดงวดนี้งวดที่ 13ครับ
นะคะ
FC นี่ครับคุณแม่อัมพรของเฮาครับงวดวันที่ 16 สิงหาคมพศ2567 ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ 952 952 ครับแล้วก็ 131 131ครับเลขล่าง2 ตัวครับ
อุ้ยโทษ
ค่ะ
2หางครับ57 57 75กลับกันนำจักหน่อยครับแล้วก็3553เลขเต้านี่เป็น29 ครับ
จ้ะ
เลขเก้า
แต่อย่าลืมหมุนขึ้นเป็นเลข6เนาะครับเนาะ
แม่น
คำถามตรงๆนี่ก็คือ
ค่ะ
เออ
29ครับ
ว่าเลขเก้าก็เลขหกตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาไปเลยว่ะ
ค่ะ
29หรือ26เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ไปตีลังกากลับโลด
อืม
ตีลังกากลับน้ำครับ
ค่ะ
ตีลังกากลับโลดอีแม่ว่า
กันพลาดนะแม่
แม่นมันเป็นอีหลีสูตรแม่มัน
ครับ
ค่ะ
เป็น
ครับ
ครับ
อ๋อสูตรนี้มันเป็นเลยบ่แม่
ค่ะ
เออแม่นเป็น
ไปใช้บุรอดเนาะครับคุณแม่
มันมักตีลังกา
ระหว่างสูตรคำนวณ กับเลขเต้านี่มันใจตัวไรแห้งครับเลขสองหางนี่ครับ
นี่เลย
มันตรงกัน
แล้ว
วงกลมให้นะค่ะ
พอดี
โอ้ตรงกับตัวนั้น
คุณแม่ วงกลมเลขให้นะค่ะ
นี่โอ้มันตรงกับเลขสามตัว
ให้เน้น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 เลขให้นะคะเนาะ
มันตรงกับเลขสามตัวเอาเน้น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 เอา
เอาปากกาแดงมา
ปากกา
เอาปากกา
เน้นกัน
แดงปากกาแดง
แดงเดี๋ยวครับ
ปากกาแดงมาให้คุณแม่
กระแดงเหรอคะ
กลม
อัมพรของเฮาชื่อเสียงโด่งดังตัวคุณแม่อัมพรนี่
นะคะกระแดง
คุณแม่อัมพรนะคะ
เพราะว่า12งวดซ้อนแล้ว
เนาะค่ะเนาะอู้
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์อีกครั้งหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษ
12 งวดซ้อนนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
อ๋อ
952แล้วก็
นั่น
5
57เลขเต้าวงอยู่บุ่แม่
ส ดยอดเลยครับ
เลขเต้ากับสองเก้า
ลายบักขามเลยบาท
อ๋อ ตัวที่เน้นจะเป็น57เนาะแม่เนาะ
เน้น57กับ952
สลากกินแบ่งรัฐบาล 2ตัวล่าง57
952
57
เลขที่ออก
ครับผมเลขที่ออกครับล่าง
16 สิงหาคมพ.ศ. 2567
67สุดยอด
ค่ะ
เลข3ตัวนะครับเจตังครับวงกลมไว้
952ค่ะ
952ครับ
เลขล่าง57จะเป็นชุดเน้น
57ครับผม
ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเลขเก้าให้ตีเป็นเลขหกด้วยแม่บอกว่าคิดว่ามันจะตีลังกา
อย่าลืม
เอา26ไปด้วย
อืมครับ
เอา 652กันไว้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
เออนั่นแล้ว
เนาะ
สุดยอด
โต๊ะเต้งนะพูด
ค่ะ
ครับ
โอ้เจ๋ง
กันไว้กันไว้อ่ะแม่
เดี๋ยวบางเทื่อที่ได้สามตัวตรงๆแล้วได้สิแม่บอกเลย
จ้าแม่
ครับ
ค่ะ
นี่ลี
สาธุแม่
ค่ะ
แม่ตัวหนังสือลงก่อนแม่วางไว้ก่อน
สาธุสาธุรวยๆรวยๆ อ่ะ
ค่ะ
จ้า
วางลงครับบาทนี่ วางลงแล้ว
มีหนำซ้ำยังฝันดีพร้อมนะแม่เนาะ
ฝันแนวไหนอีกบาทนี่ครับคุณแม่
ตีเลขของ
นะ
ฝันแนวไหนครับ
แม่เพิ่นฝันดีเพิ่นตีเคยได้ตลอดว่าซั่น
บอกจะพูดแม่ของแม่
โอ้ครับ
เนาะ
แม่ของแม่ฝัน
ฝันว่าอันนั้นเพิ่นเจ้าหาสองได้ลูกกันละเพิ่นว่าเป็นคนเอาของมาให้เพิ่น
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
เอาหาซองนี่ไปเสี่ยง
แม่
มีคนเอาของมาให้
ว่าเอาพัดสีแล้วว่าจะได้กระไดมันจะถือ
แสดงว่าเด็กเขา
คือหัวสองหนึ่งก็คือกัน
เลขเข้า
ถ้าฝันแบบนี้จังได้ก็ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่พลาดโอ้สุดยอด
น้ำมันความ
ค่ะ
ครับแม่นเจตังครับ
เล่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ใช่ไหม
แสดงว่า
บางทีแล้วก็มาบอกจำไม่ฟังแล้วเขามาเบิ่งงัว
ค่ะ
อ๋อค่ะ52งามเด้อค่ะ52
แม่ก็เลยแฮงมั่นใจ
แม่
เอาจะได้
แล้วก็จะคิดว่าลูกเก๋แล้วก็คิดมันจะได้มันก็ได้ต้นนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขียนเจียงแล้วเองเลยเนาะแล้วภาษาภาษา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บ่ลงเงินเนาะเขียนตัวเลข
โอ
ค่ะค่ะ
้ ค่ะแม่ เอาวันนี้ขอให้ FC มีโชคเด้อแม่เด้อ
จ้า แล้วก็เจ็บกลัวแล้วแม่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จ้าแล้วก็พ่อมาข้าง
เอาแม่อวยพรให้ FC นะจ้า
จ้าร่ำรวยร่ำรวยเง่งเด้อกับท่านอามาเด้
สาธุสาธุสาธุครับ
สา
อรวยเด้
จ้
ธุ
อ
าสาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณคร
สาธุ
ขอบคุณ
ับขอบคุณ
สาธุขอบคุณ
คุณแม่นะครับ
ครับคุณแม่อภรครับ
คุณแม่อัมพรค่
นี่ครับสมุด
ค่ะคุณแม่ขอบคุณ
ะ
ได้นะครับขอโทษ
ร่ำรวย
ค่ะ
ขออภัยครับ
ร่ำรวยได้
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก3251เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ